สวัสดีครับ STV นะครับ วันนี้อยู่กันที่สนามเอ็กตีมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีป่าเทพมานะครับ วันนี้ทุกคนไปกทมกันหมด ไม่มีใครอยู่ ตามติดชีวิตพี่เทพดีกว่า ตามติดชีวิตพี่เทพดีกว่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลงช่องเทป ลงช่องคลิปไปอ่านแล้วนะครับ
นี่
ที่หนองครับดูได้เลยก่ด
นี
subscribe ถึง1 ล้าน sub นะครับผม
โอ้โห1 ล้านเลยเหรอ นี่วันนี้เราอยู่กับ
เคนนะครับ
น้องเคนที่เจอที่แม็กเนาะ
ใช่
มาวันนี้จะโชว์อะไรครับ จะโชว์อะไร
ollie
อ๋อดีกระโดดข้าม ข้ามไหนอะ
เดี๋ยวอัน
อันหนึ่งอันก่อนเลิศ โอ้ โอ้ เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
เย้ วู้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ นี่ แจ๋ว
ฉันมาฉันมา เฮ้ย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 
ว้า วู้
ลงคลิปด้วยนะครับผม
แน่นอนเดี๋ยวลง ใช่เดี๋ยวเราไปลงให้
ขอบคุณครับผม
โอเคครับ อยู่กับนักฟูลแคปในตำนาน เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยยังได้อยู่
เดี๋ยวไปลดน้ำหนักด้วยจะไป
ยังได้อยู่
ต้องถ่ายหนัก
ให้จีโน่1รัน โอ้ เชี่ย เป็นไรไหม แฮนกระแทก แฮนกระแทก
ตรงไหนอะกระแทกตรงไหนอะ
ยังไม่อยากให้เลยกับเอเฟ